สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเช้าวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้เราเรียนออนไลน์กันก็ยังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คือ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง4หลักและตัวหาร1หลัก โดยการหารยาวนะคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ 6,213 หาร 3 เท่ากับช่องว่างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายหารนะคะ ตัวตั้งไว้ข้างใน 6 2 1 3 ตัวหารไว้ข้างนอกนะคะ วันนี้เป็นแม่ 3 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หารในตำแหน่งแรกก่อนนะคะ 3 หาร 6 3 อะไรได้ 6 3 2 เป็น 6 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นลบกันขีดเส้นใต้นะคะ 6 ลบ 6 เหลือ 0 3 หาร 0 หารไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวหารมากกว่าตัวตั้งแบบนี้หารไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดึง 2 ลงมาช่วยนะคะ ดึง 2 ลงมาช่วย 3 หาร 2 3 อะไรได้ 2 มันไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวหารมากกว่าตัวตั้งแบบนี้หารไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องดึงในตำแหน่งถัดไปลงมาช่วยอีก แต่ก่อนที่จะดึงนักเรียนจะต้องใส่ 0 ในตำแหน่งนี้ก่อนนะคะ ถึงจะดึง 1 ลงมาช่วยได้นะคะ กลายเป็น 3 หาร 21 3 อะไรได้ 21 คะ 3 7 21 แล้วก็ลบนะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ1ลบ1ได้ 0 2ลบ2ได้ 0 นะคะ 3 หาร 0 หารไม่ได้ ดึง 3 ลงมาช่วย กลายเป็น 3 หาร 3 3 อะไรได้ 3 3 1 เป็น 3 ลบกันอีกนะคะ 3ลบ3เหลือ 0 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเพราะจบแล้วไม่มีตัวที่จะดึงลงมาหารต่อแล้วนะคะ หลักการเหมือนการหาร 3 หลักทุกอย่างเพียงแค่ตำแหน่งหลักมันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะคะนักเรียน โอเค ข้อนี้ตอบ ครูอยู่ต่ำมากนะ ข้อนี้ตอบ 2,071 นะคะ เศษไม่มี อย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ ตรวจ คำตอบ นักเรียนบางคนตรวจคำตอบยังไม่ถูกนะคะ จากที่ครูดูที่เราส่งมานะคะ แค่ได้ดูแค่ไม่กี่คนนี่ก็เห็นนะ เห็นว่าเราบางคนไม่ตรวจเลยด้วยซ้ำไปที่ทำในสมุดเนี่ย เขียนตอบแล้วขีดเส้นใต้เลย ไม่ตรวจคำตอบเลยแบบนี้ ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะคะ นี่ต้องตรวจคำตอบด้วยวิธีการตรวจคำตอบ สอนไปแล้วนะคะ เอาผลหารคือ 2,071 นะ คูณกับตัวหารของเราวันนี้คือ 3 นะคะ บวกเศษ เศษเราข้อนี้เป็น 0 ก็บวก 0 นะคะ เท่ากับ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็ต้องเอาไปคูณในกระดาษทดนะคะ กระดาษทดเพื่อตรวจสอบว่า 2071 คูณ 3 เนี่ย บวก 0 เนี่ยมันเท่ากับตัวตั้งไหม เท่ากับ 6,213 ไหมนะคะเราก็ไปคูณ 2071 คูณ 3 นะคะ 3 1 เป็น 3 3 7 21 ใส่ 1 ทด 2 3 0 ได้ 0 บวกตัวทด 2 เป็น 2 3 2 เป็น 6 เท่าไหมคะ โอเค เท่าเลยนะคะ 6,213 แบบนี้ถึงจะสมบูรณ์และถูกนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่ได้ตรวจคำตอบ อย่าลืมกลับไปแก้ด้วยนะคะ และตรวจคำตอบบางคนครูยังเห็นใส่เครื่องหมายตรงนี้เป็นหาร อันนี้ไม่ใช่นะคะ เรากำลังตรวจคำตอบอยู่นะคะ มันจะเป็นการย้อนกลับตีย้อนกลับนะคะ หารกับคูณมันจะเป็นลักษณะคล้ายกันนะคะ โอเค ไปดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2คือ 9,548 หาร 5 นะคะ เหมือนเดิมเลย นักเรียนใส่เครื่องหมายหาร เอาตัวตั้งไว้ข้างใน 9 5 4 8 ตัวหารไว้ข้างนอกหาร 5 นะคะ แม่ 5 5 อะไรได้ 9 ไม่มีเอาใกล้เคียงนะคะ ก็เอา 5 1 เป็น 5 นั่นแหละนะคะ ลบการเหลือ 4 นะคะ 5 หาร 4 หารได้ไหม หารไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องดึง 5 ลงมากลายเป็น 5 หาร 45 5 อะไรได้ 45 5 9 45 นะคะ ลบกัน 5 ลบ 5 เหลือ 0 4 ลบ 4 เหลือ 0 ดึง 4 ลงมานะคะ 5 อะไรได้ 4 มันหารไม่ได้ มันไม่ ก็ต้องใส่ 0 ตรงตำแหน่งนี้แล้วดึง 8 ลงมาช่วยนะคะ 5 อะไรได้ 48 5 อะไรได้ 48 มีไหมคะ ไม่มีเอาใกล้เคียงนะคะ ก็คงจะเป็น 5 9 45 นะคะ ลบ 8 ลบ 5 เหลือ 3 4 ลบ 4 เหลือ 0 นะคะ ข้อนี้เศษ 3 นะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะ อันนี้เหมือนเดิมอีกแล้ว มาอยู่ต่ำซะเหลือเกิน ตอบ 1,909 อ๋อ 1,909 นะคะ เศษ 3 นะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น และอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบ วิธีการตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะ เอาผลหารนะคะ ก็คือ 1,909 คูณกับตัวหารคือ 5 บวกเศษ เศษคือ 3 เท่ากับตัวหาร ตัวตั้งนะคะ โทษทีค่ะ ตัวตั้ง โทษทีนักเรียน เอาเรามาตรวจคำตอบกัน วันนี้คุณครูเป็นเบอร์เบอร์นิดนึงนะคะ 1,909 นะคะ คูณ 5 โอเค มาตรวจคำตอบกันนะคะ 5 คูณ 9 เท่ากับ 45 ใส่ 5 ทด 4 5 0 ได้ 0 บวกตัวทด 4 เป็น 4 นะคะ 5 9 45 ใส่ 5 ทด 4นะคะ5 1เป็น5บวก4เป็น9นะคะข้อนี้เรามีเศษอย่าลืมบวกเศษนะคะบวกเศษ3นะคะ5บวก3เป็น8 4 5 9อันนี้ดึงลงมานะคะโอเคตรงไหมตรงนะคะเราก็เอามาเขียนได้เลย 9,548 นะคะอย่างนี้ถึงจะสมบูรณ์ขออนุญาตลบ นะคะ แบบนี้ถึงจะสมบูรณ์ถึงจะถูกนะคะนักเรียนต้องตรวจคำตอบด้วย โอเคค่ะ2ตัวอย่างนะคะสำหรับ การหารเลข4หลักกับ1หลักนะคะโอเคงานที่ต้องทำในวันที่16กรกฎาคม2564นะคะให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะจะอยู่ในหน้า27มีอยู่10ข้อนะคะแสดงวิธีทำพร้อมกับตรวจคำตอบด้านล่างด้วยย้ำนะคะ และก็หน้า29มี10ข้อนะคะแสดงวิธีทำเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ส่วน วิชาภาษาไทยนะคะวันนี้ให้เราอ่านภาษาพาทีบทที่7เรื่องความฝันที่เป็นความฝันเป็นจริงได้นะคะแล้วก็ทำทักษะภาษาหน้า64ถึง73นะคะการส่งงานในแต่ละครั้งให้นักเรียนถ่ายแค่ข้อ1ที่นักเรียนทำและข้อสุดท้ายที่นักเรียนทำนะคะในแต่ละวิชามาส่งคุณครูก็พอนะคะไม่ต้องถ่ายมาทุกหน้าอย่างอันเนี้ยมี20หน้าเราจะ20ข้อบางคนเนี่ยข้อละหน้าจะถ่ายมา20หน้าเลยก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเกรงว่ามีเพื่อนบางคนเนี่ยเขา อาจจะรอลอกเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องนะคะนักเรียนก็ส่งมาแค่ให้รู้ว่านักเรียนทำเสร็จแล้วแล้วก็เรียนในแต่ละวันนะคะวิชาไหนที่มีงาน คุณครูก็จะระบุไว้ข้างหลังว่า ให้คะแนนนะคะส่วนวิชาไหนที่ เป็นการเรียนตามปกติอยู่อย่างเงี้ยก็ถือว่าแค่ส่งงานมาให้รู้นะคะโอเคเนาะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพวกเรามากนะคะขอบคุณค่ะ